สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับสวนข้างบ้านนะครับ อี พี ที่เจ็ด วันนี้ก็จะพามาชำต้นไม้กันนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมาก เอ่อ วันนี้เราจะมาชำพลูฉลุนะครับ ตัวนี้ จะเห็นได้ว่ามันเลื้อยออกมาค่อนข้างเยอะ เราก็เลยจะมาสาธิตการชำให้ดู มันง่ายมากจริงๆ ก็คือก่อนอื่นนะครับ ต้นไม้ที่เป็นแบบต้นพลูฉลุอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในตระกูลมอนสเตอร่านะครับ แล้วมันจะเป็นไม้เลื้อย มันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ ทีนี้เราไม่ได้เอาเสามาให้มันเกาะ มันก็จะไปตามข้างๆอย่างนี้เลย เนี่ย แล้วมันก็จะมีรากอยู่ที่ข้อของมัน เนี่ยครับ แล้วทีเนี้ยเราก็สามารถ เอ่อ ตัดระหว่างข้อพวกนี้ เป็นแบบข้อละหนึ่งใบหนึ่งใบอะครับ แล้วเราก็เอาไปปลูกได้ มันก็จะงอกเป็นต้นใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่า ก็จะเตรียมมีดที่คมหน่อยนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นมีดปอกผลไม้แบบนี้ แล้วก็ปูนแดงนะครับ สำหรับเอาไว้ทาพวกกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆเข้าแผลนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะตัดยอดออกมานะครับ แล้วมันก็จะได้เป็นข้อข้อข้อ แต่ผมก็จะเหลือที่ตรงต้นของมันเอาไว้สักสามใบข้างล่าง อ่ะเราก็จะตัดตรงยอดนี้ก่อนเลย นี่โอเค ได้ออกมาแล้วหนึ่ง เป็นยอดนะครับ แล้วทีนี้เราก็ตัดเป็นข้อๆไปได้เลย เพราะว่าจะเห็นว่ามันมีรากแบบที่บอกไว้ตอนแรกนะครับตอนตัด เนี่ยครับ ให้มันเหลือด้านข้างไว้แบบเหมือนอย่างข้อหนึ่งอะ เราก็ตัดสักกึ่งกลางข้อนะครับ อย่าให้มันแบบชิดจนเกินไป อันนี้ นี่นะครับ ชึบ ตรงกลางอย่างนี้เลย อ่า แล้วก็ข้อนี้ ข้อนี้แล้วกัน ตรงนี้ ระวังนิ้วด้วยนะครับทุกคน <laughs> อ่า แล้วก็อันนี้ แล้วก็ ตัดอันนี้ไปเลยแล้วกัน เกาะตรงนี้ เพราะตรงนี้มันมีรากหน่อย โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเหลือทิ้งไว้นะครับ เหลือตอทิ้งไว้ สามใบ จริงๆเดี๋ยวเราเปลี่ยนดินให้มันสักหน่อยนึงก็ได้ น่าจะน้ำขังเยอะ รากเน่าไปเยอะเหมือนกัน ก็จะออกมาได้ ทั้งหมด ห้าชิ้นนะครับ นี่ ได้ออกมาห้าชิ้น แล้วก็ยอด ยอดหนึ่ง ข้อดีของตัวยอดเนี่ย ก็คือว่ามันสามารถโตต่อไปได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบข้อแบบนี้ครับ มันจะต้องรอให้งอก มันก็จะใช้เวลามากกว่าแบบยอด นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอามาปลูกใส่เพอร์ไลท์กันผมก็ปักไปอย่างนี้เลย เราไว้จะทำคลิปอัปเดตนะครับ นี่ ไปแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนี่ แล้วเราก็เอาวัสดุปลูกใส่เข้าไป แล้วเดี๋ยวก็รดน้ำเข้าไปสักหน่อยนะครับ ให้มันชื้นๆกดนิดๆพอละ ก็จะออกมาแบบนี้ ง่ายมาก ส่วนยอดก็เดี๋ยวใส่กระถางเล็กนะครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ที่เราใช้เพอร์ไลท์นะครับ เพราะว่ามันโปร่ง ป้องกันน้ำขัง เพราะว่าถ้าน้ำขังมากเกินไปเดี๋ยวก็เน่าอีก ประมาณนี้ ทุกคน ลืมทาปูนแดง แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันก็รอดอยู่ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าทาแล้วกัน <laughs> คือถ้าไม่ทาเนี่ย มีความเสี่ยงที่เชื้อแบคทีเรียหรืออะไรเงี้ยมันจะเข้าไปได้ง่ายขึ้น แต่ว่าไม่ทามันก็สามารถรอดได้เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลยแล้วกันว่าไม่ทาจะเป็นยังไงเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว น่าจะมีคลิปอัปเดตนะครับว่าผ่านไป แล้วมันเป็นยังไงบ้าง น่าจะใช้เวลาสักเกือบเดือน น่าจะพอรู้ว่า เป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยว เราค่อยมาติดตามกัน ขอบคุณมากครับ